สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมนะคะ Township นะคะ คือสร้างเมืองเล็กๆของเรานั่นเอง นี่ไง เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมบ้านแล้วก็เมืองของเรานะจ๊ะ สร้างมานานแล้วนะ นานนานนานจนจำไม่ได้เลย ไม่ได้เล่นนานแล้วเด้อ จนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะเนี่ย น่าจะเป็นเกือบปีแล้วเด้อเนี่ย เพิ่งโหลดมาเล่นวันนี้วันแรกเลยนะจ๊ะ นี่ Welcome to Gewalin Population Population ห้าร้อยหกสิบห้า คนนะจ๊ะ มีประชาประชากร ห้าร้อยหกสิบห้า คนจ้า นี่เด้อ คนงานของเรานะจ๊ะ นี่เยอะแยะมากมาย ไปดูดิว่ามีอะไรบ้าง นี่เล็กๆก็เป็นบ้านนะคะ บ้านเด้อนี่ อันนี้น่าจะเป็นบ้านหมดนะ อันนี้โรงผลิตอะไรนะจ๊ะ ป๊อปคอร์นเด้อ อันนี้โรงผลิตป๊อปคอร์นนะคะ ดูนี่ดิ นี่มี ยี่สิบ คนจ้า นี่ร้านกาแฟจ้า โอ้โห มีเรือด้วยจ้ะ เรือของเราใช่ปะเนี่ย ดูดินี่คืออะไรจ๊ะ โอ้โห โรงละครจ้ะ อย่าเพิ่งดู ไปดูนี่ก่อน อืม อันนี้ร้านขายของนะจ๊ะ ร้านขายของ อันนี้คือร้าน คือโรงผลิตขนมปังนะจ๊ะ ต่อไปเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ผลิตอะไรเนี่ย เนยเหรอคะ เนยนะจ๊ะ เนยก้อนเนย น่าจะเป็นวิปครีมนะ อันนี้ผลิตน้ำผึ้งกับน้ำตาล นี่โรงผลิตอาหารนะจ๊ะ มีอาหารวัวไก่แล้วก็แพะ เพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์สามชนิดนะจ๊ะ อันนี้โรงวัวนะจ๊ะ หลับอยู่นะคะ เพราะว่าไม่มีอาหาร ดูนี่สิ นี่ก็โรงเลี้ยงวัวเหมือนกันนะจ๊ะ เมื่อกี้ที่บ้านไฟดับเด้อ มาแล้ว ต่อไปแพะนะจ๊ะ โอ้โห <laughs> สั่นเลยนะจ๊ะ ไม่ได้กินข้าวดูดีดูดี น่าสงสาร เดี๋ยวต้องทำอาหารแพะแล้วนะคะ รอสักครู่เด้อ นี่ไก่หกตัวจ้า ป้อนพีเด้อ แล้วอะไรต่อเนี่ย อันนี้โรงทอผ้าจ้ะ อันนี้ไหมพรม อันนี้ผ้าเด้อ ต่อไปอันนี้โรงอะไรจ๊ะ ยังไม่พอนะจ๊ะ ยังสร้างไม่เสร็จ ต้องซื้ออุปกรณ์มาสร้างเลย อันนี้เป็น อ๋อ นี่เป็นโกดังของเรานะจ๊ะ โกดังของเราเด้อ นี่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  ของก็มีอยู่นะจ๊ะ มีจนจะเต็มแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องขยายแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์มาขยาย นี่ ลูกค้ามาซื้อของนะจ๊ะ ไม่มีของให้นะจ๊ะ รอสักครู่เด้อ มาดูอีกดิ อันนี้อะไรจ๊ะ โอ้ my god โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังไม่มีตังค์จ้ะ นี่ คนอยู่เยอะนะจ๊ะ อยู่ห้าคนนะ บ้านเล็กๆก็ห้าคนนะจ๊ะ บ้านใหญ่ขึ้นก็คนก็เยอะขึ้นนะคะ ดูนี่ก่อน อันนี้ร้านข้างนอกเนาะ ใหญ่นะคะ ดู ดูรวมๆเด้อ ใหญ่อยู่เด้อ สร้างมานานแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็บริเวณรอบๆบ้านนะจ๊ะ เราก็ซื้อได้นะคะ แต่ตังค์ยังไม่พอเนี่ย มีแค่ สามพันกว่านะจ๊ะ เก็บผลผลิตก่อน เนี่ย พวกนี้ก็จะโตไวอยู่เด้อ ปลูกก่อนนะจ๊ะ ดูดิ ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรก่อน อันนี้ยังไม่พอเด้อ เดี๋ยวไปดูของที่ลูกค้าต้องการก่อนนะคะ อืม นมเหรอ ต้องการเยอะอยู่เด้อ เดี๋ยวต้องให้อาหาร อาหารไก่ได้แล้ว อาหารวัว อาหารแพะนะคะ อาหารพอปะเนี่ย อ่ะ สิบสองเลยเหรอ ไม่มีตังค์ อย่าเพิ่งก่อน หยุดไว้ก่อนนะจ๊ะ เก็บก่อน เก็บก่อน อ่า ทำขนมปังก่อน ไข่ไม่พอ อ่ะ ไข่ไม่พอ เอาอันนี้ไปก่อน เราจะปลูกอะไรนะ ปลูกอะไรดีนะ เดี๋ยวดูลูกค้าก่อนนะจ๊ะ ไหมพรมเหรอ น้ำผลไม้ อ๋อ ข้าว อืม ปลูกข้าวก่อนดีกว่า อันนี้ปลูกข้าว ดูนี่ก่อน ไหมพรมเหรอ ดูดิ โอ้ เสื้อเราก็มีนะ อือฮึ กล่องเต็มนะ กล่องเต็มนะจ๊ะ ต้องรอก่อน อืม ปลูกทีละหน่อยดีกว่า ปลูกข้าวโพด ข้าวโพด เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มันรู้นี่ก็ได้ ปลูกข้าวโพดกัน ปลูกหมดเลย ข้าวโพดนะจ๊ะ แครอท อ่ะ ปลูกหมดเลย แครอทเลยจ้ะ รอสักพักนะจ๊ะ ทำอะไรดีนะ ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ ต้องรอก่อนนะ มีกี่คนเอ่ย อ๋อ รู้ละ ไปลงละครดีกว่า นี่ เปิดจ้ะ สี่ ซื้อสี่ใบนะจ๊ะ อ่ะ เอาไว้ไหนดีนะ เอากล่องนี้ดีกว่า เทเดม ได้สีนะจ๊ะ โอ้ โอ้ my god อืม ไม่เปิดละ กลับดีกว่า ซื้อของดีกว่า นี่ ซื้อของไปตุนไว้ มันเซลล์นะเนี่ย นี้ได้แล้วเด้อ น่าจะเป็นวิปครีมนะจ๊ะ ไม่มีนม โอ้ my god ไม่มีนม น้ำตาลก็ยังไม่ได้ ข้าวสุกแล้ว เกี่ยวข้าวดีกว่า ปลูกอะไรต่อดี ปลูกอ้อย โอ้ สตรอเบอรี่ น้ำสตรอเบอรี่อยู่ไหนอะ อืม ที่ไหนทำสตรอเบอรี่นะ ไม่มีหรอ ไปซื้อของได้ปะเนี่ย ไม่พอ ของไม่พอ ต้องรอผลผลิตนะจ๊ะ อุ้ยได้นมแล้วเด้อ นมนะจ๊ะ เอาเลย อ่า นอนรอนะจ๊ะ รอ รออะไร รอ รออาหาร นี่ได้แล้วนะ ไก่จ้ะ อ่ะ อาหารวัวดีกว่า อาหารไก่ ไก่ยังไม่ไข่เลย ทำอะไรต่อดีนะ อืม โรงพยาบาล บ้านคน ว่างๆไปซื้อบ้านดีกว่า อะไรมาใหม่นะ โอ้ นี่มันคืออะไร นี่มัน สนาม สนามเด็กเล่นเหรอ หรือว่าสวนสนุกนะ ซื้อไปเลย โอ้ ไปตั้งไหนดี โอ้ ไปตั้งไหนดีนะ ไม่มีที่ตั้งจ้ะ อ่า ตรงนี้ โอ้โห ทับเลยเหรอ โอเค สร้างรอก่อนนะจ๊ะ อืม น้ำพุเราอยู่ไหนอะ ส่วนน้ำพุเรามีแล้วนี่นะ ซื้อดินเพิ่มได้ปะ ไปดูดินดิ นี่ โอ้ เรามีแต่บ้านนะ เอาบ้านหลังไหนดี ไปดูก่อน ไม่มีที่ดินแล้วเด้อ ซื้อดิ โอ้ สองร้อยเหรอ ซื้อได้ปะเนี่ย อืม ลองซื้อดิ โอ้ คนเราหายไหม ดูดิ โอ้ คนไม่หาย ตรงนี้นะจ๊ะ จ้างคนตัดต้นไม้อยู่เด้อ แต่ตังเราก็จะหมดแล้วนะ ขนมปัง อ่า ไม่มีใคร เอาข้าวทำก่อน อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห แต่ก่อนไม่เล่นเกมก็มีมีอะไรเด้งเลยนะ พอเล่นเกมนี้เด้งดีจัง อ่า นอนรอนะจ๊ะ ไม่มีอาหารเด้อ เก็บไป เก็บไปจ้า อ๋อ เราไม่มีอะไรส่งเลย ผลผลิตเราไม่มีเลย โอ้ ลูกค้าก็เยอะเนี่ย ข้าวโพดเราได้แล้วจ้ะ เก็บจ้ะ โอ้ โกดังไม่พอแล้วเนี่ย ทำไงดี โกดังเต็ม โอ้ย อย่าเพิ่งขายดิ ลูกค้าก็ยังไม่ได้เลย อ๋อ อะไรกันเนี่ย ของไม่พอเยอะเลย ต้องรอก่อน หาซื้ออะไรก่อนดีกว่า น้ำพุ น้ำพุ เฮ้ย ซื้อต้นไม้ นี่ เดี๋ยวตั้งไว้ที่ไหนนะ อ๋อ ตั้งหน้าบ้านดีกว่า เออ เอามันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง นี่ไง อ๋อ มันตั้งตรงเนี้ย ริมชายหาดเนี่ย โอเค พอพอพอ แค่นี้พอ พักก่อนจ้า เก็บก่อน เก็บก่อน อ่า โกดังเต็ม ปลูกก่อน ปลูกอะไรดีนะ เมื่อกี้ปุยฝ้ายไม่พอหรอ อ่ะ นี่ มาดูก่อนนี้ มีอะไรให้เอ่ย โอ้ ได้แล้วจ้ะ ได้รางวัลแล้วนะ เก็บตังค์จ้ะ เยี่ยม เก็บของก่อน ยัง อืม ทำอะไรดีนะ ไม่มีอะไรทำเลย ไปไหนเนี่ย โอ้โอ โอ้ my god อยู่ลำดับที่เก้าจ้ะ เอาไม่ใช่ ลำดับที่เท่าไหร่นี้ ได้แค่เก้า เก้าดาว ไปดูดิ ไม่มี ไม่มีข้าวกิน เสร็จหรือยังจ๊ะ อ่ะ ซื้อไป อาหารไก่เหรอ ซื้อไปดิ อาหารวัวซื้อไปจ้ะ อ่ะ เอาไป อ๋อ ไม่มีแครอท เมื่อกี้ซื้ออาหารไก่ใช่ไหม <gasps> โอ้ my god ซื้อมาทำไม อ๋อ อืม ไปดูก่อน ดูผ้าเราสิ เสร็จหรือยัง อ่ะ ทอผ้าไป ไก่ก็ยังไม่เสร็จ นี่โรงทำแซนด์วิชหรอ เป็นบ้านนี่หว่า ที่ทอผ้าเราอยู่ไหนเนี่ย เอานี่ไง โอ้ my god ทำไมนานจัง เอาไป ซื้อไปเลย อ่ะ โอ้ ไม่มีคนแก้ โอ้โห ทำไมนานจังจ๊ะเนี่ย อ่ะ เก็บผลผลิตก่อนนะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวข้าวจ้ะ พวกนี้มะเขือเทศเลย ที่ดินเราทำไมน้อยจัง เก็บไปจ้ะ โกดังเต็มอีกละ โอ้ อะไรกันเนี่ย ดูดี ข้าวโพดก็ยังไม่เสร็จ พักก่อนนะจ๊ะวันนี้ เอาแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่เด้อวันนี้ไปนอนก่อนเด้อ เนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้วเด้อ นอนก่อน โอ้โห สุกแล้วนี่หว่า เก็บจากแครอทแครอท โอ้ โกดังเต็ม พักก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เด้อ รอผลผลิตพรุ่งนี้นะจ๊ะ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย